สวัสดีตอนกลางคืนครับ วันนี้พามาดูบ่วงดักหนูนะครับ แต้มแรกมาแล้วครับผม นี่ครับ โอเค เอาแล้วครับ แต้มสองมาแล้วครับ นี่ครับ แต้มสองมาแล้ว นี่ครับ สวยงาม เป็นไง โอเค ไป มาดูแต้มสามครับ กับดีดนะครับ กับเหล็ก ตัวนิดเดียว <laughs> เสียดายน่าจะเป็นตัวใหญ่เนาะ นี่ครับ ตัวนิดเดียวครับ โอเค ไป มาอีกแล้วครับหนึ่งครับ ตัวที่สี่นะครับ นี่ครับ ตัวกับเหล็ก เรียบร้อยครับ ตัวที่สี่ของวันนี้นะครับ โอเค ไป โอเคครับผม เป็นว่าสี่ตัวนะครับ ตอนกลางคืน สี่แต้มนะครับ นี่ครับ ดักหนู วันนี้ดักหนู ตอนกลางคืนได้สี่ตัว เดี๋ยวเรามาดูตอนเช้าว่าจะได้อีกไหม จะโดนอีกไหมครับ แต่ตัวไม่ใหญ่นะ ตัวเล็กๆนะครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่ โอเค ไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ รอดูพรุ่งนี้ต่อ บ๊ายบาย สวัสดีครับ